ลงจรไม่ย้อนหวนคืนดังเก่า พอรับบัตรมาน้ำตาฉันร่วง ไหลล้นเอ่อทนสวงโดนรักลวงช้ำใจแสนเศร้า ดอกรัก ปลูกไว้กลางใจอับเฉา สู่ยอมร้อมรั้วคอยเฝ้า ถูกคนอื่นเขาเด็ดไป หยดน้ำสัง เจ้าหลังอวยพรให้กัน เธอคงจะ
โอเคไหมครับเสี่ย โอเคอยู่เนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับปากนะครับ ของ Nexon นะครับเสียงกลาง ใส่ได้2ตูดนะครับ ก็คือ2ไส้ เป็นใช้ได้2 step นะครับ ทั้ง speakon แล้วก็จะเป็นตัวกด อันนี้ก็2ตูดนะครับ เสียมาถึงก็จัดหนักเลย มาทีไรก็จัดหนักทุกรอบ รอบที่แล้วไป2ปากกันนะครับ เห็นไหมใส่เป็นตูด GIP นะครับ GU 750รุ่นนี้500 วัตต์เลยนะครับ โอเค เสียงดังฟังชัดนะครับ เสียสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ